เจอกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวชุดไอรอนแมนนะครับ เออผมก็ขาดหน้ากากมานะ แต่ อืมไม่เป็นไร เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะ ขาดหน้ากากแวบๆนะครับ อืมไม่เป็นไรครับ ไม่สามารถทำหยุดยั้งความโหดผมได้หรอก ชุดนี้ก็เหมือนไอรอนแมนนะครับ ซึ่งส่วนตัวของผมคิดอย่างนั้น เราก็ทำการกดไปเลย แหลงกดไปทีมสี่นะ ผมไม่ไหวหรอก สี่หนึ่งไม่น่ารอด เออ นี่ก็เป็นเวลาตีห้านะครับ คือเพิ่งตื่นมาเลยเหี้ยเมื่อวานแม่ เอาไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเวลาให้ดู เนี่ยตีห้าแปดนาทีนะครับ นี่อัดสดๆพูดสดๆเลยเหี้ย ก็ทำการหาห้องไปนะ เดี๋ยวตัดให้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ซีเรียนะ คือ มันจะมีคนบอกตั้งแต่ต้นเกม ผมอาจจะแตกก่อนคนแรกก็เป็นได้นะ แต่ว่าแน่นอนผมไม่ตายก่อนหรอก คืออยู่แล้วระดับผม โดดไปเลย เนี่ยสุดไอรอนมันโคตรเท่เลย ตัวอ้วนไปนิดแต่ว่าเท่อยู่นะ ซึ่งเขาก็ออกแบบมา เฮ้ย ทำไมมันไม่ซ่อนกระเป๋าวะ โอ้กระเป๋าหมูโผล่เลย ไม่เท่เลย ดูดี เฉพาะผมว่าส่วนตัวน่าจะเท่สุดนะ แบบตรงตัวที่มันมีผ้าคลุมอ่ะ ไม่ใช่ส่วนตัวของผมนะ เออ โอ้ยโว้ย เถิบหน่อยดิ ไม่มันเถิบเลย เฮ้ย ขอไปนะครับนะเดี๋ยวละกัน แล้วก็ได้ปืนทอมสันนะครับ คือตอนตีห้าอาจจะตึงๆหน่อยนะ เออ ไม่ตึงหรอก พวกเล่นโหดๆมันก็จะง่วงไปนอนหมดละ อืม รู้ว่ามันเล่นทำไมตีห้า แม่ง ผมอาจจะพูดเบลอๆก็ขออภัยด้วยละกัน ติดผิดครับทุกคน ดำมาละ ปืนลูดกูก็มี เฮียชาร์จปืน เอ็ม สี่ ชาร์จเฉยเลย โห ปืนลูกเราก็มีนะแม่ปืน เอ็ม สี่ โดดชาร์จเขาเฉยเลยเกินไปว่า โอ้ยแตกเลยครับ เปิดมาตาแรกก็อุบัติเหตุเลยเฮียไม่ไหวเลย เดี๋ยวก็บอกเพื่อนก่อน โลโลเพื่อนจะไปทำไมเพื่อนมันมีห้าตัวมีห้าตัวเฮ้ยกลับมากลับมาเฮ้ยกูบอกกลับมาไงแรงกูจะตกไอ้บื้อ โอ้พูดฟังประจาซะเนาะ ไปแล้วจ้า โอ้ย ยิงก็บื้อๆนะเนี่ยแม่ง บอกให้กลับมามันไม่กลับมาเฉยเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้น้องคนนี้ เห็นออนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะผมเล่นถึงสามทุ่มนะถ้าจำไม่ผิดนะ เฮ้ยรับของแป๊บรับของแป๊บ แกนนานเลื่อนเลเวลจังวะ รายละเอียดแกนทำไมโหดจังโหเกินไปว่ะโห สุดจริงนะเนี่ย แล้วก็ทำการสุ่มทีมไปอีกแล้วนะครับเมื่อกี้เรายังเล่นไม่จุใจเพราะว่าเรายังตื่นมาแล้วเบอร์เบอร์อยู่นะครับ ไปครับ เฮียโคตรง่วงเลยไม่รู้ตื่นมาทำไมตอนตีห้า แล้วก็สุ่มมาอีกครั้งอีกคราวไปเที่ยวลืมลืมปิดไมค์ เราก็หนักใจเหมือนกัน ไม่ผมไม่พูดเลย ซึ่งเดี๋ยวผมให้ดูความเชื่อของมันนะ เนี่ยหัวมันก็เท่นิดนึงแต่ว่า เนี่ยตัวตรงกลางเนี่ยโคตรเท่เลย มันตัวไอรอนแมนสีดำๆนะทำมีแสงตรงกลางนี่ชัดเลยไอรอนดำ นี่ก็คือเข็มขัด เข็มขัดเนี้ยขอไว้พกพาลูกกระสุนนะ แน่นอนผมรู้อ่ะ รีบรีรีบรีวิวก่อนเดี๋ยวลงไปไม่ได้รีวิวครับ เดี๋ยวตายก่อนฮี่ กูได้อัดคลิปกระเป๋าวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมพับจอไปดู โอ บี เอส แป๊บ โอเคครับเราก็ได้อ่านดูนะครับอืม มาแล้วก็พาเพื่อนๆน้องๆหนูๆลงพีกันเลย ดูความโหดของพี่ไว้ซะนะ เฮ้ยไม่มีอินซีด้วยไม่เป็นไรครับ ที่หนึ่งมันจะมันซัดเต็มกับเราครับเดี๋ยวเราก็จ่ายให้มันหน่อยละกัน เฮ้ยลงมาตรงรูเชี่ยเฮ้ยมันลงก่อนเราครับทุกคน เฮ้ยมันซิงความเอาเปรียบมันเอาแต่เปรียบเอาแต่เหลี่ยมนั้นเนี่ย เฮ้ย เราจะตามน้ำมาแบบนี้ไม่ได้ครับมันเสียหน้า เฮ้ยไอ้เหี้ยหมัดมาซกกูเลย เฮ้ยทำไมตัวมันติดวะ เอ้าแม่งตัวติดโอ้โห ตายครับทุกคนแม่งวิ่งหมัดมาซัดเต็มผมเลยเอาอีกสักตาหน่อยละกัน แม่งไอ้เหี้ย วิ่งมามาต่อยเลยหมัดตรงเลยโห โอ้ยไก่มันจะขันทำไมวะ เหี้ย ไปครับกดไปอีก แม่งเมื่อกี้ โอ้ เหมือนมาเหมือนเหมือนเหมือนเก่งนะแต่ว่าไม่ได้เก่งหรอกเอาหมัดมาต่อยเนี่ย มันได้เก่ง แปดนาทีเองเหรอวะแม่แปดนาทีเล่นไปสองตาละ ยังซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ผมรอมาห้าสิบกว่าวิแล้วนะ นี่ครับอย่าหาว่าผมโมเลยเนี่ย ห้าสิบกว่าวิ แล้วก็จะกลยน เฮ้ยมันได้รับก้าวโอ้ย คิดว่ากูเล่นกากขนาดจนหาเพื่อนเล่นไม่ได้เลยวะ เกินไปเปล่า ไม่ไหวแล้วนะ ตรงโซโล่ได้ครับ เออเฮีย นะโซโล่ก็มีคนเล่นด้วยหรือว่าเราโหดเกินไปวะ โอ้คิดหนักเลยทีนี้คิดหนักเลยไม่ไหวเลย แล้วก็มาใน โซโล่เดี่ยว นี่ครับคือผมก็มีก้อนขี้หมาแห้งนี่ประมาณ ยี่สิบสองลูกถ้าไม่รวมกับอันนี้อันใหม่น่ะ เนี่ยนะตามใหญ่ตามใหญ่พวกนี้หิวเฮ้ยนี่หิว หิวเปล่าหิวเปล่าเราก็แจกน่ะล้ากัน เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูแจกกูโอ้ยกูแจกกูเก็บไม่ทันครับทุกคน แม่งไม่แจกละเกินไปว่ะเฮ้ย แจกคนป้าแม่งเลย โอ้ ตำแหน่งผิดพลาดอาร์มยูโนกดไปห้าสิบบาทห้าห้าเพชรไม่เคยจะได้แต่ห้าสิบบาท งงมึงจริงๆ แมปแดนชำระบาปอีกละอุ้ยแมปก็ใหญ่ชิบหายเลย ใครจะไปเล่นไหววะ คุย ตัดจนเปื่อยอ่ะขี้เกียจตัดคลิปด้วย เดี๋ยวไฮไลท์ก็ขอเลื่อน เดี๋ยวไฮไลท์ก็ขอหาไฮไลท์ก่อนนะ เออใครที่จะรอดูคลิปไฮไลท์ผมนะ มามันอาจจะตัดไม่ smooth ปูดๆนะพอดีผมไม่ใช่นักตัดดอก เออ ผมเป็นนักเล่นเกม แล้วก็ลงมากับผ้าคลุมสีดำ ขี่สเก็ตบอร์ดจะมาทูด โอ้ยขันไม่หยุดเลยเนาะ แม่งพูดแทนกูมา ขออภัยในคำหยาบด้วยละกัน โซโล่เนี่ยเหรอไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับทุกคน เอาหมัดไปต่อยก็ตายละพวกน้า ปึ๊บลงมาละ โอ้ย แม่งเอ้ย ขันไม่หยุดเลยเฮียกูกูได้ต้มไก่ตัวเนี้ยไก่เท่าเลย เฮ้ย ไม่มีปืนเลยเกินไปว่ะโห ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  โอ้ยเออนึกว่าแต่จะไม่มีปืน โอ้ เกินไปบอกปืนเนี่ย ปืนก็ไม่มี เราก็ได้จับเป็น เอ็ม หกสิบ กับ เอ เค นะครับซึ่งแน่นอนเราก็จะเล่นคา เล่นคากับ เอ ดับเบิลยู โอ้ยเสียงนี่แม่งโคตรเท่ละ โอ้ยยาเราเยอะแล้วนะเนี่ย โอ้ย วิ่งไปทางไหนก็เจอแต่ยาเนาะ ถ้าเราเจอคนมาชาร์จนี่เราสู้ไม่ได้เลยนะเนี่ย ว่าละมันซัดเต็มหมดละ สุดนี้มันก็อืม เดี๋ยวดูก่อนว่าผมจะตัดช่วงไหนให้ รู้ดิยังขี้เกียจอยู่เมื่อกี้ผมเห็นคนอยู่แถวนี้นะเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ เฮ้ย เป็นไงครับโดดยิงหัว โอ้เกินไป บางทีก็เกิน เออ ปืนสองขวบมาละกัน คือแบบผมเนี่ยสเต็ปโยกโคตรผิวนะครับ เอาปืน เอ็ม หกสิบ มาละกัน เดี๋ยวเราก็ไปดูบนเขา อยู่ตรงนั้นนะ คืออะไรอ่ะ มันจะเหลี่ยมไปถึงไหนวะ โดนยิงแค่ไปสามสี่ห้าหกเจ็ดเมตรเอง ไม่ถึงขั้นตาก็มีแต่แอบอย่างเดียวเลยเนาะโอ้เกินไปว่ะ ลูกตัวชิบหายเลย แม่ มันแลมโบสักคันนะโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเก็บแตกผมเก็บแตกครับทุกคน โอ้ยเหี้ยเอ้ยลำพังแม่งยังเล่นสไนบาเลสอยู่เลยเนาะ โคตรกระจอก แม่ง คลิปนี้ได้กี่นาทีแล้ววะ คลิปนี้ก็ได้สิบห้านาทีนะครับอืมเดี๋ยวเอาอีกสักแมตช์ดีไหมหรือว่ายังไง พอแล้วนะครับคือผมก็จะเอาไปตัดอีกสักหนึ่งนาที แล้วก็ลงให้ทุกคนดูนะครับชุดไอรอนแมนนี่ก็คือชุดแห่งความจังไรนะครับ ผ้าแต่ผมแตก ไม่ได้เก่งอะไรหรอก ชุดนี้มันอ้วนเกินไปนะครับคือแบบมันไม่มันไม่จ่อยเหมือนตัวผู้หญิงนะครับ ไปละครับ say goodbye